ตอนนี้เราก็ลงจากรถไฟมาแล้วนะครับกำลังจะมุ่งไปที่สะพาน chapel
ใช่
ซึ่งเป็น Landmark อีกจุดหนึ่งของ luzern นะ
หมาหรือเปล่า จัดดี
ตัวใหญ่ ถัดมาให้ แอดมินบิวของเรา น้องบิวของเรา
2.4
ตั้งแต่นั่งเครื่องบินมาแล้วก็คือทุกคนน่ะเริ่มไม่ใส่แมสกันแล้วครับ แทบไม่ใส่แมสกันเลยเนาะ สนุกท้าทายดีมากเลยครับการที่มาด้วยตัวเองเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เกือบตกรถไฟด้วย วิ่งไปแบบโอ้โหเส้นยาแดงเลยอ่ะ
ที่สุด ที่เรามีแบบไอ้พวก City Train ที่มันน่ารักน่ารักด้วยเนาะ
เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเรานั่งลองนั่งเล่นกันดูก็ได้ ตรงนี้เป็นรถไฟฟ้าไม่ใช่สถานีรถไฟ luzern นะครับสะพาน chapel ในตำนานเนี่ยเขาว่าเป็นสะพานไม้ที่เก่าแก่ของ luzern นะครับ ห่างจาก สถานีรถไฟประมาณ600 เมตรถึงเลย พร้อมหรือยัง3 2 1 ฟิวนี่ข้างหน้าเรานี่เห็นไหมครับ
อุ้ยเป็ดเป็ด แล้วเป็ดกระหง
นี่
เนี่ย
สะพาน chapel ในตำนาน
เราจะถ่ายเป็ดกระหงก่อน
ได้
Okay, you can take a picture.
โอเค Where you come from?
I come from Vietnam.
อ๋อเวียดนามโอเค I'm from Thailand.
I'm from Thailand.
Oh, สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs>
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เรียบร้อยครับมีเพื่อน ชาวเวียดนามมาขอให้น้องบิวของเราถ่ายรูปให้
เฮ้ย
ซึ่งขอได้ถูกคนจริงๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปลองข้ามสะพานที่เก่าแก่ของ
หมา มัน
luzern ดูนะ
ใช่
ไม่รู้ว่ามีค่าใช้จ่ายหรือเปล่า
ไม่น่ามีนะมันก็ดูแบบเดินเล่นกัน
แต่คิดว่าไม่น่ามี เนาะ
ใช่
สายยูทูบเบอร์อย่างเรา
อ๋อนี่ไงเขา ก็จะถ่ายรูปตรงนี้กันหรือเปล่า
อ๋อเหรอโอเคนี่
แต่เราก็หา ร้านอาหารใน luzern อะไรเงี้ยเราก็น่าจะ search ได้
ตอนนี้ luzern เวลา 5 โมงเย็นครึ่ง เดี๋ยวเรา
ใช่
คิดว่าเราจะอยู่ที่สะพาน chapel สักพักหนึ่งแล้วก็จะไปอนุสาวรีย์สิงโตแล้วก็หาข้าวกินกันนะครับ
ใช่
จะลองกินอาหาร ที่พื้นเมืองของ luzern ดูนะ
ใช่
ลองดูสักมื้อหนึ่งนี่ตอนนี้เราเข้ามาในสะพานแล้วนะ
ใช
นี่
่
feel ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมหันกล้องหน้าให้นะ
นี่ไงแต่ว่า
ลักษณะสะพานก็แข็งแรงมากครับไม้ท่อนใหญ่เริ่มเลย นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะมาที่นี่กันนะ
ไหนพี่เต้ลองอยู่ตรงเสาดิทำเสาอะทำอยู่ตรงเสาเหมือนเขาดิ
โอเคเดี๋ยวลองดูเนาะ
อืม
ว่าจะได้ภาพสวยๆไหมนะ
ไหนพี่เต้หันมาสิ
มีกระดิ่งวัวด้วยนะ
อันเล็ก 400
เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดู
เนี่ยมี
ว่าความสวยงามของกระดิ่งอันจริงๆอ่ะมันเป็นยังไงทำไมเขาถึงต้องทำมาเป็นโมเดลนะ
ไหนไปดู
ที่อินเตอร์ลาเคนหรือว่าลอเตอร์บูเนนไปดู
มีวัวไหม
วัวใหญ่ๆเลยแหละ นี่ไงที่แม่อยากได้อ่ะ เนอะ
ใช่ไม่อยากได้อันนี้แน่เลย
นี่ไง โอเค
7 4 28
ออกจากร้านมาก็กลางสะพานนะครับเดี๋ยวจะไปให้สุดสะพาน แล้วก็จะพาไปดูวนรอบๆอีกทีหนึ่งนะ ที่เราจะเห็นหนังสวิตส่วนใหญ่เขาจะถ่ายหงส์เยอะๆกัน มันมีจริงๆนะที่นี่ <laughs> มีจริงๆมีให้เห็นจริงๆเป็นหงส์เลย นี่เพื่อนๆดูตรงนู้นนะที่เราไปมานู้นบนเขาลูกนู้นเห็นไหม ก็คือลิกิ ที่เราขึ้นไปอ่ะ กบิล
ใช่
วันเนี้ย
อ่าฮะ
Queen of Swiss อ่ะน่าจะเป็นจุดสูงสุดของย่านนี้นะ
มุมดอกไม้เยอะ
ตรงนี้จะเป็น ด้านนอก ของสะพาน chapel นะครับ ก็จะมีร้านอาหารต่างๆ
อืม
พร้อมกับวิวสถาปัตยกรรม ที่สวยงาม คนก็มาทานข้าวถ่ายรูปกันนะครับ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันตรงนี้ไหม ตรงนี้มันเห็น
เดี๋ยวแวะถ่ายรูปหน่อย ไหนลองถ่ายด้วยนี่สิแล้วก็ไปตัดภาพดูด้วยโอ้ I'm sorry นี่ครับสะพาน นี่สะพาน chapel เมื่อกี้ไปถ่ายรูปกับสะพานมาถ้าใครมาตรงนี้นะมันจะมีมุมดีๆอยู่มุมหนึ่ง
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คนกินไอติมเยอะแยะเลย
นะฮะ มุมดีๆอยู่มุมหนึ่งเมื่อกี้ที่เราไปถ่ายตรงนั้นน่ะ
อืม
จะเห็นสะพานได้ชัดเลย เรามาที่สถานีนะครับเพื่อเตรียม ขึ้น รถบัส สายที่19ไปยังไลออนครับผม ด้วยความเป็นเมืองท่องเที่ยวครับทั้งรถทั้งคนเยอะมากเลย มาที่ลูเซิร์นนี้ได้เที่ยวหลายอย่างเลยครับมีเขา มี ล่องเรือก็ได้ ปีนเขาก็ได้ หรือกระโดดร่มอะไรอย่างนี้ก็มีนะได้หมดเลย
ปั่น ปั่นกระเป็ด
วิวดีมาก
มีหมาด้วยอ่ะ
สาย 19 นี่ครับ เขาบอกว่าสาย 19 กำลังมาอีก 2 นาที
ไปด้วย
ไฟมาแล้ว เอ้ยไม่ใช่รถบัสมาแล้ว ป้า
ไป
เข้ามาแล้วรถบัส เรารอตรงนี้แล้วกัน
เต้นั่งนี่ไหม
โอเค นั่งเลย เพราะว่าเดี๋ยวอีกแป๊บก็ลงแล้วล่ะ
มันนั่งได้ปะ
ขึ้นรถบัสมาแล้วครับ
มันไม่ใช่ที่อันนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ที่สำหรับพระสงฆ์ใช่ไหม
ถ้าสูง
ไปครับ เดี๋ยวเรานั่งอีกประมาณไม่ไกลเท่าไหร่ ก็ดึงดังดึงดัง
ยังไม่ เพิ่งถึงไม่ใช่พอถึงอีก station หนึ่งจะลงมายืนรอที่ไป
ล่ม เปิดจิ๊บไปถึงแล้ว โอ้สะดวกดีมากเลยครับ ระบบคมนาคม แล้วมันเร็วมันตรงเวลามันตรงเวลามาก
มันตรงเวลามากแบบ เปี้ยเปี้ยนี่มันจะมีเวลาบอก
นี่ครับตรงนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดู
นี่
ชิงนี่
ว่ารถ เข้ารถออก
โมไปก็ไปดูสิ ร้านนี้ของคนไทยเขาบอกกจิว
เดี๋ยวเขาอยู่อะไรนะแปลกๆนะ
นี่
อ๋อนี่ไงเขาพูดภาษาไทย
ร้านของคนไทย เจ้าของร้านคนไทย
โอ้เหนื่อยมากวันนี้ค่ะ
พี่อะไรนะครับ
ปาดีค่ะ
พี่อาลีโอเคครับ
วันนี้อากาศร้อนมากมันเหนื่อยเลย
ครับผมก็ขึ้นไปถึงลิกิเลย
ร้อนมากร้อนมาก 30 องศาวันนี้ไม่ไหว
ไป ลิกิแล้วก็มาไปสวนสัตว์อีก สวนสัตว์ก็ร้อน
โอ้ขยันขยันไปนะเนี่ยเรา
พยายามมาเก็บครับ
ถ้าเราอากาศร้อนอย่างนี้ป้าดีไม่พี่ไม่ไปไหนละ
อ๋อ เราถึงแล้วครับ หลังจากเราไปแวะร้านป้าอาลีมา <laughs> เป็นคนไทยที่อยู่ที่นี่อยู่มา 30 ปีแล้ว ตอนนี้เราไปดูไลออนกันครับ มันใหญ่มากเลยเนาะเนาะ
ไม่ใช่
ตอนแรกเห็นในรูปคิดว่าไม่ใหญ่ขนาดนี้เห็นที่ตามคลิปต่างๆโหจริงๆมันใหญ่มากครับ มันเหมือนมันไม่มีฝุ่นเลย เฮ้ยสวยว่ะ
โอ
สวยโคตรสวยเลย
้ ต้องเซลฟี่นะคนไม่ได้เยอะมากเลยเนาะตอนเย็นอ่ะ
สวยจริงๆครับ
อืม
สวยมาก กล้องนี่อาจจะถ่ายทอดความสวยมาได้ไม่ครบนะ นี่ ยังสวย ด้านหลังเรานี่เองครับ สิงโต Lion Monument Lion Monument อนุสาวรีย์สิงโตสวยมาก มาถึงแล้ว Landmark ของที่นี่
หามือถือไม่เจอ
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันก่อน ต้องมาเห็นด้วยตาจริงๆนะครับ เขาสวยมากนะ ใหญ่มาก แล้วก็ปั้นออกมาได้สวยมาก แววตา ดูถ้าดูแววตาของเขา เขาจะเศร้าๆนะ ดูครับ เห็นอารมณ์ของเขาไหม ผมไม่แน่ใจเกี่ยวกับประวัตินะ มันมีอยู่ตรงนี้เหมือนกัน ประวัติของ Dutch Monument หรือ Lion นะครับ สวยสวยจริง ดีช่วงเย็นนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอ้โห พูดปุ๊บทัวร์มาเลยครับ ทัวร์มาเยอะเลย ทัวร์มาเต็มเลย ดีนะถ่ายเสร็จก่อนเนาะ
โคตรโชคดี
โคตรโชคดี ทัวร์มาเพียบเลย เดี๋ยวผมพาไปดู ไลออน ใกล้ๆนะครับ ตรงนี้มีต้นไม้ใหญ่มากอยู่ต้นหนึ่ง สวยด้วย นี่ อนุสาวรีย์สิงโตตรงนี้นะครับ มีประวัติความเป็นมายาวนานมาก แล้วก็ เป็น Landmark ของ luzern เลย ครับ ตอนนี้เราก็ออกจากไลออน
เป็นพิซซ่าแอนด์เบอร์เกอร์
อนุสาวรีย์ สิงโตมาแล้วนะ กำลังตัดสินใจว่าจะไปเที่ยวต่อดีหรือว่าจะกินข้าวก่อนดีแล้วก็กลับโรงแรม เพราะว่าโรงแรมอ่ะ
ก็ไกลอยู่
ห่างจากที่นี่ <laughs> ก็ต้องนั่งเรือไป เรือหมด5 ทุ่มครับ แล้วพอถึงที่สถานีตรงนั้นน่ะ เราต้องเดินไปโรงแรมอีก ข้ามเขาอีก2 ลูก เนี่ย ซึ่ง
ใช่ อาจจะยม
ก็เหนื่อยพอสมควร บางทีเราอาจจะตัดสินใจกินก่อนเลยไหม แล้วเราก็กลับ ไปอาบน้ำเดินเล่นแถวนั้นไหม
ใช่ ได้
เนาะ โอเคครับสำหรับ EP พาทัวร์ตัวเมือง luzern นะ ที่เราไปเที่ยวกันมา เดี๋ยวจะรวมเป็นคลิปเดียว 2 สถานที่ก็คือสะพาน chapel กับ สิงโต อนุสาวรีย์สิงโต ขอจบแต่เพียง EP นี้ไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ
นี่
พี่เต้ครับ
ไงสมมติว่ามันเป็นอาหาร
เดี๋ยวเราตัดสินใจ จะกินร้านอาหารที่ luzern ร้านนี้ครับ
ครับ
แองโกโล พิซซ่าเนาะ
อืม
ต้องเข้าทาง เรามาดูหน้าตาอาหารนะครับ ที่เราสั่งที่ luzern นี่เป็นพิซซ่า อันนี้เป็น signature ของร้านเขาเลยนะ แล้วก็ของโกจิวไก่เขาสั่งเป็นพาสต้าเห็ดนะครับ ใช่ไหม
ใช่พาสต้าเห็ดครีมซอส
อ่ะเดี๋ยวเรา ลองมาชิมกันเลย นี่อันนี้ what's this
เอ๊ะ อ๋อเป็นชีสเอาไว้โรยเพิ่ม
โอเค ไป ลุยกันเลยครับ